สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ก็จะมากินยำมาม่ากัน นี่ เห็นไหมทุกคนเห็นไหมเห็นไหม นั่นแหละค่ะเราจะมากินโชว์กัน อยู่กับช่วงแพรวากินโชว์ กินกันดีกว่า อยากกินแล้ว ทุกคนยั่วๆจ้ะ สงสารคนดูอ่ะ โอ้ยอร่อยเวอร์อะ คุณแม่ทำนะคะ เพิ่งทำใหม่ๆร้อนๆเลยเนาะ โอ้ย เผ็ดมากเลยทุกคน อร่อยจริง คือมันเผ็ดอะ ดูสภาพแวดล้อมเหมือนฝนจะตกนะคะ แต่พี่ไม่รู้ว่าจะตกจริงหรือเปล่า แต่ฟ้ามืดมาก เดี๋ยวพี่ชายมานะ เลิกงานตั้งแต่ห้าโมง น้องเล่นโทรศัพท์สักหนึ่งชั่วโมงเลิกสักหนึ่งนาที หนึ่งสองนาที แล้วก็ลุกมาอาบน้ำตอนหกโมงเท่าไหร่นั่นแหละ เดี๋ยวขอดูเวลาก่อนนะคะทุกคน เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ ขอปรับแสงก่อนนะคะทุกคน โอเค แป๊บหนึ่งนะ โอเค ตอนเวลาหกโมงเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ พ่อก็ยังไม่ตื่นเนาะ อาจจะได้ยินเสียงนกเสียงกาเสียงไก่นะคะ เพราะว่านั่งกินข้างนอกเนาะ ถ้ากินในห้องจะมืดมาก ไม่ได้เปิดไฟนะคะ พ่อไม่ให้เปิดเนาะเพราะว่า น้องนอนอยู่นะ เดี๋ยวเราเจอกันตอนเย็นนะคะพรุ่งนี้เราจะมาเปิดรองเท้าให้ดู แต่ก็ไม่มีเยอะอ่ะ อืม ไม่มีเยอะนะคะ ก็มีน้อยอยู่ ฟินอะ มะเขือเทศ เดี๋ยวเราผิวจะขาว เผ็ดมากเลยอะทุกคน ทุกคน มันเผ็ดเวอร์ แต่ก็อร่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อความแจ้งเตือน ขอไปกินต่อแล้วนะ บ๊ายบาย